สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกมุมมองเศรษฐกิจไทยกันนะครับ ผ่านประสบการณ์ตรงเลย จากนักธุรกิจที่เอ่อผ่านมาเยอะจริง ๆ อย่างคุณตัน ภาสกรนที
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อมูลเรามาจากบทสัมภาษณ์ใน Money Chat Thailand นะครับ ที่คุณตันบอกว่า โห หนักสุดในรอบ สี่สิบ ปีเลย
ใช่ค่ะ คำนี้แรงเหมือนกันนะคะ หนักสุดรอบ สี่สิบ ปี
ครับ เราเลยอยากมาดูกันว่า เอ๊ะทำไมมันถึงหนักขนาดนั้น มันต่างจากวิกฤตเก่าๆยังไง แล้วเอ่อมีคำแนะนำหรือว่ามีโอกาสอะไรซ่อนอยู่ไหม โดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่ตอนนี้ก็น่าจะลำบากกันอยู่
อืม ก็น่าสนใจนะคะ ฟังจากคนที่เคยล้มลุกคลุกคลานมาจริง ๆ อย่างคุณตันเนี่ย คือท่านก็ผ่านทั้งเอ่อวิกฤตปี ยี่สิบเจ็ด
ครับ ราชาเงินทุน
ใช่ค่ะ แล้วก็ปี สี่สิบ ต้มยำกุ้ง น้ำท่วมใหญ่ โควิดรอบแรกก็ผ่านมาหมดแล้ว
ผ่านมาหมด
แต่ครั้งนี้ท่านชี้ว่ามันต่าง คือผลกระทบนั้นไม่ได้อยู่แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือแค่บางพื้นที่เหมือนเมื่อก่อน
อ๋อครับ
แต่มันแบบแผ่ไปหมดเลยค่ะ ลงลึกถึงรากหญ้า กระทบ คือแทบทุกคน แรกก็นักท่องเที่ยวจีนที่ยังไม่กลับมาเต็มที่นักนะคะ ด้วยหลาย ๆ เหตุผลแหละทั้งเรื่องความกังวลเอ่อความปลอดภัย ปัญหาเศรษฐกิจบ้านเขาเอง
ครับครับ
แล้วก็ความเชื่อมั่นคนในประเทศด้วย ทั้งคนซื้อของทั้งนักลงทุนคือหายไปเยอะ ไม่กล้าใช้เงิน ไม่กล้าลงทุน
อืม
หนี้ครัวเรือนอีกที่สูงมากอยู่แล้ว อันนี้ก็ทำให้กำลังซื้อข้างในมัน มันเปราะบางนะคะ เริ่มเห็นสัญญาณคนผ่อนบ้านผ่อนรถไม่ไหวกันแล้ว
น่ากังวลนะครับ
ยังมีอีกค่ะ การแข่งขันก็ดุเดือดขึ้นเยอะจากเอ่อธุรกิจต่างชาติอย่างร้านค้าจีนที่เข้ามาตีตลาด เอส เอ็ม อี ไทยเรานี่แหละ
อ๋อ ใช่ใช่เห็นอยู่เยอะเลย
แล้วก็มีความกังวลเรื่องอสังหาริมทรัพย์อีกที่อาจจะลามไปภาคการเงินได้
ฟังดูเอ่อหลายปัจจัยถาโถมเข้าว่าจริง ๆ นะครับ แล้วที่คุณตันบอกว่านี่แค่จุดเริ่มต้น อาจจะยาวนานและหนักหน่วงกว่าเดิม อันนี้น่าคิดเลย
ปรับตัวจำเป็นมากค่ะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคนเลย
แต่ในมุมคุณตันเองอย่างอิชิตันนี่ท่านก็ปรับตัวมาตลอดใช่ไหมครับ มีตัวอย่างให้ฟังไหมครับ
มีค่ะ มีตัวอย่างน่าสนใจมากอย่างตอนน้ำมันแพงๆ มากๆ กระทบค่าขนส่งเต็มๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้นทุนพุ่งเลย
แทนที่จะยอมรับต้นทุนเฉยๆ ทีมงานก็ไปคิดใหม่เลยค่ะ หาวิธีเรียงลังสินค้าบนพาเลตจากเดิมวางได้ แปด กล่อง ห้า ชั้น
ครับ
ก็ปรับเป็น เก้า กล่อง หก ชั้น ทำให้ขนส่งต่อเที่ยวได้เยอะขึ้นมาก ลดต้นทุนไปได้เยอะเลย
โอ้โห คิดละเอียดมากแค่เปลี่ยนวิธีเรียงของ
ใช่ค่ะ แก้ที่ต้นเหตุเลย แล้วก็เรื่องกลยุทธ์การขายอีก อย่างช่วงโควิดที่คนอยู่บ้านเยอะๆ ไม่ค่อยไปห้าง
ครับครับ
ท่านก็มองว่า เอ๊ะ คนซื้อของใกล้บ้านมากขึ้น ร้านโชห่วยนี่แหละคือโอกาส
อ๋อ ร้านค้าดั้งเดิม
ใช่ค่ะ traditional trade เนี่ย เลยหันไปบุกตลาดนี้จริงจังเลย จนตอนนี้กลายเป็นว่ายอดขายจากช่องทางนี้ ใหญ่กว่าช่องทาง Modern Trade ไปแล้วค่ะ
โอ้โห พลิกเกมเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันแสดงว่าต้องกล้าเปลี่ยนวิธีคิด กล้าลงมือทำ จะยึดติดแบบเดิมๆไม่ได้แล้ว
เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ แล้วนอกจากการปรับตัวเพื่อรอดแล้วเนี่ย คุณตันมองเห็นโอกาสในการเติบโตหรือลงทุนอะไรในช่วงแบบนี้ไหมครับ
ท่านย้ำตลอดนะคะว่า ทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ แต่สำหรับคนที่พร้อมนะ แล้วก็มองเห็นมัน
ครับ พร้อมยังไงครับ
ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการซื้อสินทรัพย์ หรือลงทุนในธุรกิจที่คนอื่นกำลังแย่กำลังถอย หรือแม้แต่การคิดเผื่อไปข้างหน้า อย่างตอนสร้างตึกทีวัน
อ๋อ ครับครับ
ที่ลงทุนใส่เทคโนโลยีป้องกันแผ่นดินไหวไปตั้งแต่แรกเลย ตอนนั้นคนอาจจะมองว่าเอ่อทำเกินไปหรือเปล่า
ครับ อาจจะดูแพง พอจะสรุปคำแนะนำหลักๆ จากคุณตันได้ไหมครับสำหรับคนที่กำลังสู้ตอนนี้อยู่
ได้ค่ะ หลักๆเลยนะคะ หนึ่ง คือทัศนคติสำคัญสุด ต้องไม่ยอมแพ้ ต้องเชื่อว่าจะผ่านไปได้ แล้วอาจจะเจออะไรดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ครับ
สำคัญมากเรื่องใจ สอง คือต้องกล้าเปลี่ยนค่ะ หาทางใหม่ๆ ลดต้นทุนที่ไม่จำเป็นนะ แต่คุณภาพต้องรักษาไว้ แล้วก็หาลูกค้ากลุ่มที่ใช่ หรือช่องทางใหม่ๆ ที่เราอาจไม่เคยทำ
อืม
สาม อันนี้อาจจะฟังดูแรงนิดนึง แต่ถ้าหนี้สินมันไปต่อไม่ไหวแล้วจริงๆ การยอมปล่อยให้เขายึดไปก่อน แล้วตั้งหลักใหม่อาจจะดีกว่าการกู้เพิ่มไปเรื่อยๆจนจมนะคะ
เป็นทางเลือกที่ต้องพิจารณา
ใช่ค่ะ และ สี่ สำคัญที่สุดเลย คือรักษาเงินสดไว้กับตัวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
สรุปก็คือต้องมีสติรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีความเชื่อมั่นว่าเราปรับตัวได้ แล้วก็ความกล้าที่จะลงมือทำอะไรใหม่
ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัยภายนอกเราอาจจะคุมได้ไม่ทั้งหมด แต่เราเลือกได้ว่าจะรับมือกับมันยังไง ด้วยกะด้วยความคิดและการกระทำของเราเอง
ๆ ครับผม งั้นสรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ แม้เศรษฐกิจจะดูเอ่อท้าทายมาก ซับซ้อนกว่าเดิมเพราะปัจจัยมันเยอะ กระทบทุกคน
ค่ะ
แต่จากประสบการณ์ของคุณตันก็ยังชี้ว่า ทางรอดทางออกโอกาสมันยังมีอยู่เสมอสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้ แล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนตัวเอง
ใช่ค่ะ มันย้ำเตือนเรื่องเดิมๆเลยคือการปรับตัว การมองหาโอกาสในปัญหา แล้วก็เอ่อทัศนคติเชิงบวกเนี่ยสำคัญมาก ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน
ครับ
เปลี่ยนแปลงมันอาจจะยากนะคะ แต่การไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอาจจะเสี่ยงกว่าในระยะยาว
ก็น่ากลับไปคิดต่อจริง ๆ นะครับว่า ในสถานการณ์ที่เราเจออยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือภาพรวมใหญ่ ๆ มันมีช่องว่าง หรือโอกาสอะไรที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น หรือยังไม่มีใครกล้าพอที่จะลองทำหรือเปล่า เป็นคำถามฝากไว้ให้คิดกันครับ